ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตาอยากได้น้ำบ่ตา โอ้คุณตานี่มาจากไหน มาแต่ซิเลอร์คะนี่ จะไปซิเลอร์นี่นะ
เป็นหยัง
นี่น้ำนี่จ้าน้ำน้ำน้ำพี่ จอดไว้ก้อนจักรยานน่ะ จะไปสวนยางบ่ เป็นหยังจักรยานล่มบ่ คุณตาท่านนี้รองเท้าก็ไม่มีใส่ เป็นอย่างตาบ่มีเกิบบ่ตา หาบ่น้ำนี่ มีอันนั่นบ่ มีขวดบ่เอาใส่
บ่ผมเหี่ยว
ฮะ โอ้ ไปฟ้าไปหมามันเห่าน่ะ มีชายแปลกหน้ามา ทำลับๆล่อๆ
เจ้าสิเขาลง
ไปแม่บ่มีเกิบบ่ ฮะ เอาบ่สิเอาให้นี่
ใช่เลยผู้ใหญ่พูด
ฮะ
ผู้ใหญ่พูด
เอาใส่พอดีอยู่ดอก
ผู้ใหญ่เมียนบ่จ้า
เออเอา
บ่จะเงี้ยหรอกผู้ใหญ่บ่ใช่หรอก
บ่ใส่บ่
เออ
เอามีหยังในห่อผ้านั่นน่ะ
ผู้ใหญ่ มันจะจะอยู่เนี่ย
ฮะ
ที่อยู่อย่างเดียว
วิทยุ
ครับสิมา
อ๋อ เอาเป็นยังไงจักรยานเป็นยังไงคือถอยหน้าถอยหลังแท้
มันสิตายน้ำโอ้โหโอ้โหเคยกินน้ำไปอย่าง
ฮะ อ่าจะไปก็ไม่ไปจะ
เงินซื้อกิน
หยุดก็ไม่หยุดถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าตาสิไปทางใดนี่นะ
มึงหนังเทิง
ฮะ
มึงหนังเทิง
เบิ้งหนัง เอามีหนังสมบ่ฟ้าวไปนั่นรถเขามาแล้วน่ะ ขวางทางเขาอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้แกหาอะไร เก็บหินทำอะไรเนาะนี่เนาะ ตาแกจะเก็บหินไปทำอะไร จะไปก็ไม่ไปดูเก็บหินโยนเล่นนะคะ เหมือนจะนับด้วยนะคะ เหมือนจะนับตาทำอะไรคะ ฮะ ตาสิเก็บไปเผลอก้อนหินน่ะ
เก็บถิ่มซื่อน่ะ
อ๋อไปไปหมามันเห่านี่
เงินซื้อกินอยู่จ้ะ
คะ
การเงิน
โอ้เก็บหินโยนเล่น
การเงินมีบ่เนาะหนาว ไปสวนผักบ่
จ้า ปั่นได้อยู่บ่จักรยานน่ะมันปั่นได้อยู่บ่
มันรู้สึกตายน้ำ
ฮะ
ไม่กินข้าวแล้วหมดข้าวไม่กินมั้ง
ตาบ่ได้ตาอยากกินข้าวบ่ เอาตาบ่มีข้าวกินบ่ โอ
มัน้โยนหินหัวใจเสือ
เดี๋ยวสิไปเอามาให้ค่ะสันน่ะ ตาถ่ายอยู่นี่เด้อสัน เอ้า หันอีกแล้วบาดนี้ สิไปทางใดก็บ่ไปแล้วบัดนี้หันหันไปหันมาอยู่นี่ล่ะหมามันแห้งเห่า เหมือนแกหาอะไร เอารองเท้าให้ก็ไม่เอา ตาอยากกินข้าวบ่
เออกินข้าวปั้นเนาะ
อ๋อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้จ้ะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี จับตาไว้นะคะว่าแกทำอะไรนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะวิ่งไปเอาข้าวมาให้เขานะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี จับตาไว้นะคะว่าเขาทำอะไร จะไปไหนก็ไม่ไปวนวนเวียนเวียนเคลียร์ดินอยู่นั่นแหละค่ะ เนาะทำ ทำท่าพิรุธแล้วแกก็เก็บหินแล้วก็โยนโยนโยนเหมือนจะนับหินด้วยนะ
ว้ายว่างานไอ้มนเป็นงานใจเย็นยังวะ งานไอ้มนเป็นงานใจเย็นมันบ่ได้รีบได้ฟังแล้ว นี่แหละย่าเฮ็ดเป็นสองสองชุด มันระบุผลไม้มากความก็เลยยาก ยาวโทรศัพท์ไม่บ่นี่ เฮ็ดเป็นสองชุด จาก เฮ็ดเป็นสองชุดสำนันล่ะเพิ่นว่าน่ะ ที่เพิ่นระบุผลไม้มาพร้อมก็เลยยาก เออ มันลืม มดน่ะมันลืม เออมันระบุเองมามันว่าว่ามืออื่น มืออื่นอย่างแน่มันโทรมาน่ะ อย่าลืมให้แม่นะตอนเย็นนะหกโมงเย็นนะแม่รออยู่พะนะเอ้า ไอ้มน แม่รำหกโมงเย็นมึงไม่ได้ไปแต่งตัวอยู่พะนะว่าเออลืมว่ะ ตายเขาเหยียบรถหมาหมาหมาเผื่อเมารถ โอ้ กำลังใส่เสื้อย่า ผมถามย่าเนี่ย ผู้ใดเอาภาษาล้ำผมถามเนี่ย มันก็ว่าเห็นเพิ่นล้ำแล้ว ว่าคอยเหลือโตนเพิ่นเพิ่นอยู่ไก่แม่ไม่อยากให้มาแม่ ไม่อยากให้น้ำเหลือโตนน่ะนะ
เจ้าแห้งแกล้งคอยเห็นบอกจนมืดเห็นบอก
พูดเด้อพูดลืม นางเองรับงานเองเสือมันลืมเอง แม่ลืมเที่ยวมา เพราะว่ามันคำเข้าสว่างทางอเมริกาพอดีนะ มันคำ ตั้งแต่สอบมันก็บ่ให้ล่ำ แน่นอนไม่อยากดูนั่นเลยว่าแต่
ยังไม่ไปอีกนะ ยังหมุนไปหมุนมาอยู่ที่เดิม